ก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดความแซ่บค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาแซ่บกันยามบ่ายกับเราสองคนแล้วนะครับ ที่คุยแซ่บโชว์วันนี้พีเคและใบเฟิร์นรายงานตัวครับผม
เปิดมาวันจันทร์วันแรกของสัปดาห์แบบนี้เนี่ยเรื่องราวแซ่บๆเนี่ยก็โอ้โหหนาแน่นเลยจริงๆแล้วมันแซ่บมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วเพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยคนในวงการบันเทิงเนี่ยก็ลือกันมีการเมาส์มอยกันว่ามีบุคคลท่านหนึ่งนะคะซึ่งเราจะอักษรย่อเขาว่าตัว
ถูกต้อง ยังไง
P กับตัว K ก็แล้วกัน
คือพี่ใช่ไหม <laughs> ว่าไง
<laughs> ก็เดี๋ยวคุณฟ้องไงก็เลยอักษรย่อว่าตัว
เออโอเคโอเค
P กับตัว K เนี่ยคือโดนเมาส์กันว่าบุคคลท่านนี้เนี่ยคือติดโควิด
ครับผม
สิบเก้า หรือเปล่าแต่เมื่อวันเสาร์เนี่ยบุคคลท่านนี้
อืม อืม
คุณ P และคุณ
พูดเถอะบอกเถอะบอกเถอะพี่นี่แหละ
K <laughs> พี่พีเคเนี่ยก็ออกได้มาเอาเอาใบโพสต์ในใบผลตรวจจากโรงพยาบาลแล้วนะคะว่าไม่ได้ติดโรคโควิด สิบเก้า เป็นอย่างแต่อย่างใดนะ
อืม
อ่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากรู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงมายังไงทำไมคนถึงเมาว่าพี่เป็น
เอาเอาง่ายๆเลยเช้าวันศุกร์เนี่ยในฐานะของอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งก็ต้องไปสตูดิโอทีวีที่หนึ่งไปขายของขายผลิตภัณฑ์ที่เรารู้กันนี้แหละแต่ไปถึงปั๊บเนี่ยวิธีการตรวจของเขาเนี่ยคือปกติทุกที่เขาจะมีไอตัวเทอร์โมมิเตอร์ยิงหัว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็วัดอุณหภูมิ
หรือว่ายิงอวัดอุณหภูมิแต่ที่นี่ก็จะมี
อืม
rapid test คือมีนางพยาบาลน่ะเอาเข็มเล็กๆมาจิ้มนิ้วแล้วเอาเลือดน่ะหยอดลงไปในในในแผ่นเนี่ยที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ย
ค่ะ อ่ะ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 
แล้วมันจะมีเขียนว่า C และตัวอะไรไม่รู้ว่าตัว M เนี่ย
ค่ะ
คือเขาบอกว่าถ้าขึ้น C เนี่ยก็คือผ่านเข้าไปถ่ายรายการได้พี่ก็หยอดไปถึงปุ๊บมันขึ้น C ก็เดินไปแต่งหน้า
ค่ะ
ยี่สิบนาทีให้หลังมีคนมาตามบอกว่าเฮ้ยมันขึ้นบางๆตรงตัว M
คือตอนแรก เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วแต่งหน้ายี่สิบนาทีแล้ว
เออเข้าไปแล้ว พอเขาดูมันมันใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าผลมันจะขึ้น
หนึ่งนาที
ก็แป๊บเดียว
เออแต่ยี่สิบนาทีเขาไปตามพี่มาเว้ยพี่ก็กลับลงมาอ่ะเจาะอีกก็ได้ครับไม่ว่าคือเราตอนนั้นประมาณ
พอขึ้น
สิบเอ็ดโมงแล้วแต่งหน้าเสร็จแล้วพี่ต้องถ่ายรายการ
ค่ะ
สิบเอ็ดครึ่ง
ค่ะ
แล้วต้องวิ่งกลับมาที่แกรมมี่เนี่ยเพื่อมาคุยแซ่บโชว์ของเราเนี่ยตอนบ่ายโมงสี่สิบ
อ่า ค่ะ
ก็บอกอ่ะไงก็ได้ครับเจาะเจาะเลยจะได้รีบไปถ่ายแล้วก็รีบไป
ค่ะเออ
ไปเจาะอีกทีสำหรับพี่นะทำสิ่งนี้สองทีผลแม่งเหมือนกันเปี้ยเลย
ออกมาตรงกัน
แต่พี่มองไม่เห็นเขาบอกว่าเส้นบางๆตรง M เว้ย
คือจริงๆแล้วมันจะมีสาม สามจุดใช่ไหมพี่พีเค
อ่าข้างล่างเนี่ยตัวข้างล่างตัว M เนี่ยมันจะมีเขาเขาบอกว่าขึ้นตรงนั้น
อ่า
ซึ่งพี่อ่ะก็ไม่ก็ไม่ว่าอะไร
ค่ะ
แต่พี่ถามว่าอ่ะมันจะมี ซี จี เอ็ม ของพี่จะขึ้น C อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าจะบางๆตรง M ท่านก็บอกว่าสุ่มเสี่ยงในการติดโควิดได้
ถ้ามันขึ้นตรง M
ใช่ แล้วพยาบาลก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นทีมงานขอให้บอกคุณพีเคว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลก่อน
อืม
แล้วถ้าตรวจโรงพยาบาลเนี่ยก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วรายการที่ผมต้องเข้าอีกครึ่งชั่วโมงแล้วครับทำยังไง
อุ้ยมันมีงานต่อเนื่องอีก
ก็เลยบอกพี่ไม่ได้งั้นผมขอตัวไปแกรมมี่ก่อน
ค่ะ
ก็เลยขึ้นรถมาโอเครายการก็บอกว่าเลื่อนมาหลังแล้วกันนะเขาก็ยอม
อืม
ขับรถมาไม่ถึงก็นอกทีมงานถามว่านอกจากพีเคแล้วมีใครอีกพูดชื่อเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาโดนเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ เออเออเออ
เอ่อก็มีเอางี้มีหลายคนที่เป็นพิธีกรเป็นแขกด้วยโดนเหมือนกัน
หมายถึงว่าผลตรวจออกมาเป็นลักษณะนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่แล้วก็ไม่สามารถทำงานวันนั้นได้
อ่า
แล้วคือ ระหว่างที่มาจากสตูดิโอนั้นมาที่แกรมมี่ระหว่างนั้นนะใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาที
ค่ะ
โทรศัพท์พี่ดังประมาณสิบกว่าสายเว้ย
อืม
แล้วก็มาพีเคได้ข่าวเป็นโควิดเฮ้ยเป็นไงบ้างอีกขวัญมาเลยพี่จิตตกไหมบอกเฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่ทั้งทั้งที่เรายังไม่ได้บอกใคร
ยังไม่ได้บอกใครหนึ่ง
อ่า
สองคือรู้ว่าไม่ได้เป็น
ค่ะ
รู้ว่าไม่ได้เป็นเราก็เฮ้ยคือเราขำอ่ะเฮ้ยบ้าไม่ได้ติดโควิดด้วยอย่างงู้นอย่างนี้แล้วพอใกล้จะถึงพอใกล้ถึงแกรมมี่อ่ะโทรศัพท์มันมาเรื่อยๆ
ค่ะ
message ไลน์แม่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ว่าเฮ้ยเราติดโควิดตั้งเมื่อไหร่วะเมื่อกี้เพิ่งตรวจเองนี่หว่า
ค่ะ
ก็เลยคุยกับคุณพีมคุยกับคุณขวัญโปรดิวเซอร์รายการนะว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเพื่อความสบายใจทุกคน
อืม
พี่ขอไปตรวจที่สมิติเวชกันละกันเอาเอาเอาคือวันนี้ขอไม่เข้ารายการ
ค่ะ ณวันนั้นเลยคือตอนเช้า
ณวันศุกร์เนี่ย
สิบเอ็ดโมงทำอะไรเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้เข้ารายการแรกจนมาถึงรายการสองคือรายการคุยแซ่บโชว์นี่แหละ
ใช่ กำลังจะถึงแล้วคนก็ถามต่อว่าพี่ตรงพี่ติดโควิดด้วยเหรอ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าข่าวมาได้ยังไงวะในเมื่อชั่วโมงที่แล้วเรายังตรวจอยู่ที่ที่อีกที่หนึ่งเลย
ค่ะ อืม เออ
ก็มาถึงที่นี่ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวไล่ฟังวิธีการตรวจก่อนเข้าไปถึงปั๊บน่ะพอกรอกข้อมูลทั้งหมดปั๊บน่ะคุณหมอก็ทำงี้วัดความดัน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมวัดชีพจรเสร็จปั๊บอ้าปากก็จะมีเหมือนกับ cotton bud
อืม
จิ้มไปที่คอหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อีกอันยาวๆ cotton bud เหมือนกันจิ้มไปที่จมูก <laughs> ลึกๆเนี่ยใกล้ๆตานี่เลยอ่ะแล้วก็ดึงออกมาแค่นั้นนะจบเพียงแต่ว่าคุณต้องรอผลยี่สิบสี่ชั่วโมง
เข้าไป ค่ะ อืม ถามพี่พีเคหน่อย
ว่า
ณ ตอนนั้นที่แบบว่าเขาเรียกพี่ลงมาอีกรอบนึงอะแล้วพอบอกว่าผลตรวจเนี่ยมันขึ้นตรงเอ็มลางๆนะเนี่ย
อืม
ตอนนั้นพี่กลัวไหม
ไม่กลัวเพราะพี่คือรู้ตัวเลยว่าในฐานะของพิธีกรที่ทำหลายรายการมากอะ
อืม ค่ะ
วันนึงเราเจอคนเยอะมากเราต้องดูแลตัวเอง
อืม
แน่นอนเราไม่เอาตัวเองเข้าไปในสถานที่ที่มันสุ่มเสี่ยงกับโควิดอยู่แล้ว
ค่ะ
สองพี่ออกกำลังกายทุกวัน
อืม
สามอาหารในกินดีแล้วสี่เนี่ยไอ้เรื่องหน้ากากล้างมือเนี่ยตลอด
คือมั่นใจว่าเราทำตามที่เขาบอกตลอด
โอ้โหร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่แล้วอยากจะรู้ช่วงเวลาที่แบบอ่ะพอผ่านพ้นไปแล้วไปตรวจที่สมิติเวชเรียบร้อยแล้ว
อืม
คืนนึงก็ต้องใช้เวลารอตอนนั้นพี่คิดอะไรอยู่ แล้วถ้าสมมติว่าแบบลุ้นไหมว่าแบบอุ๊ยถ้าติด
จริงๆไม่ ลึกคือบอกได้เลยว่าไม่ลุ้นเลยแต่ที่ลุ้นน่ะคือไอ้น้องมีนของที่นี่อีขวัญนี่โทรมาอีก
อืม เออ
พี่จิตตกไหมพี่โอเคไหม
เออเขาเป็นห่วงไง
รู้แต่แกบอกว่ากูไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นจะเป็นเพราะพวกเขาเนี่ยแหละ <laughs> จะติดตกเพราะพวกเขาเนี่ยแหละ
<laughs> สบายดีแต่เข้าใจคือคือพี่เข้าใจว่าทำไมทุกคนห่วงขนาดนี้
ค่ะ
คืออันดับแรกเลยเนี่ย อันดับแรกเลยนะวันนั้นที่ต้องไปถ่ายรายการน่ะที่วันศุกร์น่ะแม่พี่ต้องไปด้วย
อืม อืม
สมมุติถ้าเกิดข่าวไม่ออกตอนนั้นแล้วแม่พี่ได้ยินแล้วแม่พี่เจ็ดสิบห้า
อืม
เขาจะเขาจะหวาดเสียวขนาดไหนเพราะเอาจริงเรื่องโควิดเนี่ยเด็กกับกับคนแก่
อืม เสี่ยง
น่ากลัวที่สุด
ใช่
สองพี่ส้มเจ้าของรายการ
อืม
เจอกันทุกวันกอดกันทุกวัน
ใช่
ส้มวันนั้นเขาบอกว่าไม่กล้าเข้าบ้านจนสองทุ่ม
พี่ส้ม พี่ส้มนะ ก็ไม่กล้าเข้าบ้านเลย
เพราะว่าร้อยคุณยายหลับก่อน
เพราะมี แล้วลูกด้วย ลูกเขาด้วย
ใช่อัน
ลูกเขาเล็ก
อันนี้เราเข้าใจเลยแล้วไหนใจขวัญไหนจะเพราะพี่ทำพิธีกรที่นี่ทำพิธีกรแฉข่าวเช้าทีวีที่นี่นะแล้วขึ้นไปทำแฉข่าวเช้าวิทยุที่อีกตึกของแกรมมี่ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเจอทุกคนทุกวันขนาดพี่อั๋นภูวนาถยังโทรมาถามเลยว่าพีเคเป็นโควิดเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะจัดห้องข้างๆกัน
เออ ค่ะ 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 เออ ทุกคน ทุกคนเป็นห่วงหมด ภรรยาว่าไงภรรยา
เออ เขาจริงๆนะจะบอกว่าเนี่ยตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันเสาร์เนี่ยมีแค่สองคนนั้นที่ไม่ห่วงอะไรเลย
คือ
คือมีพี่กับคุณโยเกิร์ตเพราะเราออกกำลังกายคือเราเราไปไหนได้ไปด้วยกันกินที่ไหนกินด้วยกันตลอดออกกำลังกายกันทุกวันเราเข้าใจเลยว่าโอกาสติดเรานะ
ค่ะ อืม อืม
ค่อนข้างจะยากเพราะเราสองคนดูแลตัวเองดีมาก
อืม ค่ะ
แต่เข้าใจที่โอเคบางบางคนเนี่ยเป็นห่วงเราแต่บางคนก็เป็นห่วงชีวิตตัวเองว่าถ้าเกิดพี่อ่ะเป็นคนเอาเอาไอ้โควิดเอามาเอาเนี่ยเอาไวรัสเนี่ยไปติดเขาขึ้นมาแล้วเขาต้องเจอกระจายไปทั่วทำยังไง
อืม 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 เออมันก็มันก็เป็นห่วงทุกหลายๆส่วนอะเนาะพี่เนาะ
เออเพียงแต่ว่าสิ่งที่พี่ไม่เข้าใจตอนนั้นก็คือไอ้ rapid test เนี่ยที่เขาจิ้มไปเนี่ยไอ้ที่พอออกมาเป็นตัว
อืม
M บอกบางๆเนี่ยแล้วบอกว่าพี่สุ่มเสี่ยงที่จะติดโควิด
ค่ะ ค่ะ
มันหมายความว่ายังไง
เออ
แล้วจากที่พยาบาลบอกว่าพี่สุ่มเสี่ยงที่ติดโควิดจนหนึ่งชั่วโมงผ่านมาจนถึงแกรมมี่แล้วอยู่ดีๆโทรศัพท์ทุกสายเขาบอกพี่ติดโควิดแล้วมันมาได้ยังไงเออใครเมาส์อย่างนี้ได้ยังไง
มันมาได้ยังไง นั่นน่ะสิ อันนี้ก็สงสัย มันเออจริงๆแล้วก็อยากรู้เหมือนกันนะในเรื่องของไอ้ไอ้ที่ตรวจเครื่องไอ้ rapid test เนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้การยังไงมันเลือดเหรอจริงเหรอเพราะมันก็ยังมีข้อตกเถียงอยู่ว่าจริงๆแล้วโควิดเนี่ยติดจากสารคัดหลั่งในร่างกายซึ่งเลือดเป็นหรือเปล่า
อืม เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ในสายของเราตอนนี้นะครับท่านนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์นะครับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อยู่ในสายกับเราแล้วท่านสุภกิจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่าน
ครับ สวัสดีคุณพีเคคุณใบเฟิร์นครับ และก็ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านครับขอถามหน่อยวันศุกร์ที่ผมโดนตรวจด้วย e-rapid test อันเนี้ยมันสามารถเอามาตรวจโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือเปล่าครับ
อย่างนี้เนาะผมคิดว่าสิ่งที่คุณพีเคเจอแล้วก็มีประสบการณ์เนี่ยผมเข้าใจอาจจะเป็นประสบการณ์ของหลายๆคนที่อยู่ในประเทศขณะนี้
ครับผม
ทีนี้เอ่อมันต้องเข้าใจข้อเท็จจริงแล้วเราจะไม่เราจะอธิบายทุกอย่างได้หมดนะครับ
ค่ะ
ก็คือขณะนี้เวลาเราจะบอกว่าใครติดหรือป่วยเป็นโควิดเนี่ยนะครับเรามีวิธีตรวจมาตรฐานที่คุณพีเคเล่าเองเนี่ยจิ้มคอทีหนึ่งแล้วก็แหย่จมูกเข้าไปข้างหลังอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็เอาไปรันด้วยเครื่องนะครับที่เราตรวจว่าเป็น real time อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งอันนี้เป็นวิธีมาตรฐานโลกนะครับถ้าเราเจอเชื้อนะครับก็คือมีเชื้อโควิดแล้วเราตรวจสารพันธุกรรมของมันเนี่ยสองยีนนะครับเราจะสรุปเลยว่าคุณมีเชื้อโควิดแน่ๆอันนี้อันนี้
อืม
ค่ะ
เป็นมาตรฐานที่ประเทศไทยใช้วินิจฉัยคนเป็นโควิดในปัจจุบันนะครับแต่ว่าอย่างที่ว่าแหละครับว่าการไปตรวจเนี่ยความจริงถามว่าเร็วกว่า
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไหมถ้าเขาเอาของคุณพีเคไปตรวจคนเดียวเลยนะนะใส่เครื่องตรวจคนเดียวเลยประมาณสี่ชั่วโมงก็ก็ได้คำตอบครับ
อ๋อสี่ชั่วโมงเลย
แต่ว่าแน่นอน ใช่แต่แต่ต้นทุนเนี่ยถ้าเอาของคุณพีเคไปตรวจจริงเขาเขาตรวจรอบหนึ่งเนี่ยอาจจะได้สิบคนยี่สิบคนถ้าขืนเอาคุณพีเคไปตรวจคนเดียวเนี่ยค่าตรวจก็อาจจะเป็นหมื่นนะเพราะว่าเพราะว่ามันมันมันก็จะ
อ๋อ
ต้องใช้หลายคน
เปลืองนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาก็รอดึกวันละรันวันละรอบสองรอบอะไรก็สุดแท้แต่มันก็จะมันก็จะใช้เวลานะครับ
อ่าครับผม
ค่ะ
ทีนี้อันนี้คือนี่คือการตรวจมาตรฐานนะครับถ้า yes or no เนี่ยจบเลยนะครับแต่ทีนี้อย่างนี้ครับเ, เวลาโควิดมันเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยนะครับตัวเชื้อมันจะเพิ่มจำนวน ในขณะที่มันเพิ่มจำนวนเนี่ยร่างกายจะเริ่มสร้างภูมิภูมินะที่เราเรียกแอนติบอดีต่อเชื้อนะครับภูมิมันจะขึ้นที่หลังนะครับมันใช้เวลาซึ่งขณะนี้เนี่ยบางคนอาจจะภายในสัปดาห์บางคนอาจจะสองสัปดาห์สามสัปดาห์มันถึงจะขึ้นนะครับ
อืม อืม
ภูมิที่ว่าเนี่ยคือแอนติบอดีซึ่งมีชุดตรวจอยู่ในท้องตลาดเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เจ้าเนี่ยที่ผ่านอย.ไปแล้วเนี่ยนะครับสามารถจะเอามาตรวจได้นะครับ
ครับ
อืม
ทีนี้อย่างนี้ครับ เอ่อฮัลโหล
ครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะ
เอ่อผมผมอยากอธิบายไอ้ไอ้ที่คุณเอ่อ พีเคไปตรวจแล้วเขาเจาะเลือดปลายนิ้วแล้วก็ใส่น้ำยาแล้วก็ให้มันวิ่ง
อ่าใช่ครับ
ในแถบ ขาวๆเนี่ยอย่างนี้ครับอธิบายก่อนอันนี้คือชุดตรวจภูมิคุ้มกันนะครับอย่างที่ผมว่านะครับ ภูมิที่ว่าเนี่ยมันมี C นะ C ก็คือ control นะย่อจาก control ก็คือว่าถ้าขีด C ไม่ขึ้นเนี่ยโยนโยนโยน test อันนี้ทิ้งเลย
อืม
แสดงว่าแสดงว่า test มันเสื่อมหรือมันใช้ไม่ได้
อ๋
เครื่องนี้ใช้งานไม่ได้
นะแปลผลไม่ได้งั้น
อ
C ต้องขึ้นทุกคนก่อนเราถึงจะแปลผลนะครับ
อืม
แล้วมันมี M กับ G เอ่อมันเป็นภูมิคุ้มกันสองชนิดในร่างร่างกายเราที่ไอ้ test นี้มันตรวจได้ เอ่อพอเป็น M เนี่ยก็คือมันจะขึ้นกับเราเรียก ไอ จี เอ็ม ถ้าภาษาทางการแพทย์นะครับมันเป็นภูมิอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแล้วก็พูดง่ายๆเดี๋ยวมันก็จะอีกไม่นานมันจะหายไป
อืม
แต่ถ้าเป็น G เนี่ยมันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะอยู่ค่อนข้างนานนานกว่า M นั่นมันแปลว่าอะไรแปลว่าสมมติสมมติ คุณ พี เค ติดเชื้อนะครับถ้าติดเชื้อมาสามเดือนที่แล้วสมมตินะแล้วไม่รู้เรื่องอะไรไม่มีอาการอะไรเนี่ยเอ่อ
ครับ
ไอ จี เอ็ม มันจะไม่ขึ้น ไอ เอ็ม มันจะไม่ขึ้นมันจะไปขึ้นที่ G แทนนึกออกไหมครับอ่าแต่ถ้ามันขึ้นที่
อ๋อ
M บางๆนะครับก็ถ้าคุณอาจจะแปลไปได้ว่าคุณเอ่อ พี เค ติดเชื้อแล้วเริ่มหายแล้วเริ่มเริ่มพูดง่ายเริ่มดีขึ้นแล้ว
อืม
ภูมิคุ้มกันเริ่มขึ้นแล้ว
อืม
นะครับแต่ส่วนใหญ่ในบ้านเราเนี่ย M กับ G มันมักจะขึ้นขึ้นพร้อมๆกันนะในในหลักของการทั่วโลกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นทีนี้มันมีประเด็นอย่างนี้ครับคุณพีเค
อืม
ชุดตรวจพวกนี้เนี่ย มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าต่อให้มันขึ้น M บางๆหรือมันขึ้น M หรือขึ้น G เนี่ยมันอาจจะเป็นผลบวกลวงได้ ผลบวกลวงหมายความว่าคุณคุณพีเคไม่มีอะไรเลยไม่ได้ติดเชื้ออะไรเลยแต่ตรวจเทสเนี่ยมันมีปัญหา
อ้าวงั้นงั้น ท่านงั้นอย่างนี้แสดงว่าไอ้ไอ้
นะครับ
rapid test เนี่ย ก็ยังไว้ใจไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
อ๋อถูกถูกคือคืออย่างนี้คืออย่างนี้ครับคำว่าไว้ใจไม่ได้นี่หมายความว่าทุกวิธีเออมันก็มันก็มีความคลาดเคลื่อนอยู่ของมันได้นะครับเออผมผมยกตัวอย่างว่าถึงแม้คุณพีเคไปแหย่จมูกวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะ
อืม
เขาแหย่ไปในจุดที่ไม่มีเชื้อก็ก็ negative ใช่ไหมครับ ถูกไหมฮะ
ครับผม
ค่ะ
เออถ้าเขาแย่เข้าไปแล้วเผอิญเขาคุณพีเคมีเชื้ออยู่เล็กน้อยอยู่บางที่ของหลังโพรงจมูกแต่ว่าเขาเขาแย่ไปแล้วมันมันไม่เจอตรงนั้นมันก็ negative ได้ใช่ไหมฮะมันก็ลบได้ใช่ไหมทั้งที่ทั้งที่คุณพีเคเป็นถูกไหม
อืม ครับผม
อันที่สองแม้กระทั่งไปแย่จมูกเนี่ย ถ้าคุณพีเครับเชื้อวันก่อนหน้าหนึ่งวันถ้ามันรุ่งขึ้นไปจมูกเลยนี่ จบเหมือนกันนะ คือคือมันยังไม่ขึ้นเหมือนกันนะ
อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจธรรมชาติของการติดเชื้อไอ้ไวรัสชนิดนี้นะครับว่าเครื่องมือแต่ละอย่างเนี่ยมันมีข้อจำกัดมีอะไรของมันที่จะต้องอธิบายเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
อืม
เจ้าหน้าที่หรือบุคลากรทางการแพทย์อะไรที่ตรวจคุณพีเคต้องนั่งเล่าให้คุณพีเคฟังอย่างเงี้ยคุณพีเคจะได้จะได้ไม่ไม่ไม่ตกกังวล
ไม่ ไม่ได้เล่าเลย ไม่ได้เล่าเลยเขาบอกว่าไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
เออไม่ไม่เล่าอย่างนั้นอันนี้อันนี้เลยมีปัญหา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องมือแต่ละอย่างเนี่ยมีปกติแล้วไอ้ชุด rapid test ที่ตรวจภูมิคุ้มกันหรือแอนติบอดีเนี่ยเราไม่ได้แนะนำให้ใช้ไปตรวจเพื่อจะบอกว่าใครเป็นหรือไม่เป็นเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้ในในคำแนะนำของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือแม้กระทั่งมาตรฐานของประเทศขณะนี้ยังการจะบอกใครเป็นไม่เป็นเนี่ยวิธีมาตรฐานที่ดีที่สุดเร็วที่สุดก็คือไปแหย่จมูกอย่างที่อย่างที่บอกนะครับ
อ่า ท่านครับอย่างนี้อย่างนี้ rapid test เนี่ยมันมีความแม่นยำสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ขึ้นกับขึ้นกับยี่ห้อเลยครับเอ่อเอ่อก็หมายความมันก็ต่างแต่แต่ว่ามาตรฐานของอย.เนี่ย คือคุณจะต้องมีความไวหมายความว่าถ้าเขาป่วยคุณต้องดีเทคหาให้เจอเนี่ยประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วมีความจำเพาะประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือหมายความว่าคุณอย่าไปเอาโรคอื่นที่เขาไม่เป็นแล้วก็ดันมาขึ้นให้เขาด้วยอย่างเงี้ยนะอันนี้คือสิ่งที่เป็นมาตรฐานพื้นฐานถ้าใครเจ้าไหนผ่านกติกานี้เราก็อนุญาตให้ไปขายแต่อย่างที่ผมบอกต่อให้มันมีความไวใกล้ร้อยแล้วก็มันมีความจำเพาะใกล้ร้อยแต่ถ้ามันตรวจในเวลาที่ไม่ถูกที่ควรเนี่ยมันก็ไม่เจอนะครับ
อืม
อืม
ท่านครับอย่างนี้
อย่างเช่นอย่าง
ท่านครับอย่างนี้สุดสุดท้ายแล้วกันนะครับ
เอ่อ
เวลามีน้อยมาก และชุดตรวจ
ครับ
rapid test เนี่ยห้างร้านเอกชนหรือว่าประชาชนทั่วไปควรจะเอามาใช้ไหม
คืออย่างนี้ครับอย.เวลาใครมาขึ้นทะเบียนเนี่ยเราเขียนไว้ชัดนะครับว่าเอาไปให้ไปไปขายออนไลน์ให้ประชาชนไปตรวจเองเนี่ยไม่ได้นะครับ
อืม
อืม
นะอันนี้มีปัญหายิ่งยิ่งงงไปกันใหญ่เลยเกิดอันนี้ขึ้นเป็นอะไรแล้วก็เจี้ยงจิ้มนิ้วตรวจเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องทางการแพทย์นะครับ
ค่ะ
ประชาชนตรวจเองไม่ได้แล้วถ้าบริษัทห้างร้านจะซื้อไปตรวจเองเนี่ยก็แปรผลอย่างที่คุณพีเคเจอแล้วครับวุ่นวายกันแน่นอนเลย
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้แนะนำให้ทำอย่างนั้นเลยครับ
อืม
รับปิดเทสใช้ตรวจประกอบกับการตรวจแหย่จมูกเพื่อจะอธิบายว่า คนนั้นเนี่ยติดเชื้อมานานหรือยังนะครับมีภูมิคุ้มกันขึ้นหรือยังอะไรเท่านั้นเองนะครับ
อืม
อืม
อันนี้คือหลักการนะ
อ๋อ
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
สรุปง่ายๆตามที่เข้าใจคือมันควรที่จะอยู่คู่กันกับการตรวจที่เป็นมาตรฐานที่พี่พีเคไปตรวจที่โรงพยาบาลไม่ใช่ว่าตรวจสิ่งนี้สิ่งเดียวแล้วก็ปักใจเชื่อไปเลยว่าผลมันจะเป็นแบบนั้นถูกไหมคะท่าน
อืม ใช่ อ่ะเอาอย่างนี้ครับ
ถูกต้องเลยครับถูกต้อง
อ่า
ท่านอธิบดีขอบคุณมากเลยนะครับที่เกียรติกับเราในบ่ายวันนี้ขอบคุณ
อันนั้นเป็นความเข้าใจ ได้ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ได้
มากๆค่ะโอ้โหถือว่าได้ความรู้เยอะนะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
เอาอย่างนี้
สวัสดีครับสวัสดี
สุดท้ายฝากไว้นิดหนึ่งกันแล้วกัน
ค่ะ อืม
คือพี่รู้อีโควิดเนี่ยมันน่ากลัวมันแทบจะร้อยล้านคนทั่วโลกแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผ่านมาวันศุกร์ทำให้พี่รู้สึกเลยว่าที่แม่งน่ากลัวกว่าโควิดเลยนะ
ค่ะ คือ
คำพูดของคน
ข่าวลือเนาะ
ไอ้ตรงช่วงที่มาจากสตูดิโอนั้นมาถึงเนี่ย
ค่ะ
แล้วข่าวกระจายไปหาลูกค้าข่าวกระจายไปหาผู้บริหารต่างๆว่าพี่ติดโควิดเนี่ย
อืม
ทั้งๆที่เขาพยาบาลแค่บอกว่า สุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยงที่จะ
ที่จะติดโควิดได้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการชี้ชัดเลยอืม
ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยนั่นแหละพี่ว่าคำพูดคนเนี่ยน่ากลัวเพราะฉะนั้นจะบอกว่าณตอนนี้ในช่วงที่คนไทยและคนทั่วโลกกำลัง
อืม
sensitive กับเรื่องของโควิดเนี่ย
ค่ะ
make sure ก่อนดีกว่าระวังหน่อยกันแล้วกันว่า
อืม
คนที่คุณจะพูดถึงอ่ะเขาติดจริงคือถ้าติดจริงช่วยกันรักษา
อืม
ส่งกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้เขา
ไม่ใช่เขาวิ่งไปฉันอยากติดฉันอยากติดไม่เขาอาจจะติดเองหรือติดจากคนอื่นก็ได้เป็นกำลังใจให้เขาแต่คนที่ยังไม่ติดแล้วคุณบอกว่าเขาติดเนี่ย
ไม่ ค่ะ
เอาแค่พี่วันศุกร์อ่ะ
อืม
เป็นแสนไปแล้วนะ
อืม
<laughs> หมดไปเลยเป็นแสนแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับมา
ตายละ อ่ะก็อย่างที่บอก ค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์วันนี้ดีจริงๆแล้วอย่าลืมกดติดตามและ กดกระดิ่ง ด้วยนะครับ